ลูกโป่งของใครลอยไปก็ลอยมา ลูกโป่งนางฟ้าหรือลูกโป่งเทวดา ลูกโป่งของใครลอยไปก็ลอยมา ลูกโป่งนางฟ้า
หรือลูกโป่งเทวดา ลูกโป่งสีฟ้า ฟ้าเหมือนท้องฟ้า ลูกโป่งสีขาว
ขาวเหมือน
ก้อนเมฆา
ลูกโป่ง
สีเขียว เขียวเหมือนต้นไม้ ลูกโป่งสีเหลือง เหลืองเหมือนดวงจันทรา ลูกโป่งของใครลอยไปก็ลอยมา ลูกโป่งนางฟ้าหรือลูกโป่งเทวดา ลูกโป่งของใครลอยไปก็ลอยมา ลูกโป่งนางฟ้าหรือลูกโป่งเทวดา
ลูกโป่งสีคราม
ขาวเหมือนน้ำทะเล ลูกโป่งสีแดง เหมือนตะวันแยงตา ลูกโป่งสีม่วง ม่วงเหมือนดอกไม้บาน ลูกโป่งสีชมพู เหมือนยิ้มริมแก้มเธอ ลูกโป่งของใครลอยไปก็ลอยมา ลูกโป่งนางฟ้าหรือลูกโป่งเทวดา ลูกโป่งของใครลอยไปก็ลอยมา ลูกโป่งนางฟ้าหรือลูกโป่งเทวดา
ลูกโป่งสวรรค์
ลูกโป่งของฉัน ฉันแบ่งปันให้เธอ ลูกโป่งสวรรค์ลูกโป่งของฉัน ฉันแบ่งสวรรค์ให้เธอ
ลูกโป่งสวรรค์
ลูกโป่งของฉัน ฉันแบ่งปันให้เธอ ลูกโป่งสวรรค์ลูกโป่งของฉัน ฉันแบ่งสวรรค์ให้เธอ
ลูกโป่งของใครลอยไปก็ลอยมา
ลูกโป่งนางฟ้า หรือลูกโป่งเทวดา ลูกโป่งของใคร ลอยไปก็ลอยมา ลูกโป่งนางฟ้าหรือลูกโป่งเทวดา
ขอบคุณครับคร่าวๆนะครับ
เป็นไงคะเก่งมากเลยลูกนะคะน้องต้นฉบับนะคะมีกองเชียร์อยู่ข้างล่างด้วยน่ะนะคะน่ารักมากเลยนี่เป็นธรรมชาติเลยนะคะเด็กก็จะสื่อถึงกันนะคะก็มีกองเชียร์แล้วก็มีพ่อหนุ่มน้อยนี่ก็ตบมือตาม
คร่าวๆ อ๋อครับ จริงๆเพลงนี้มันเริ่มต้นมาจาก พยายามจะหาเพลงที่เหมาะกับลูกฟังสมัยเรายังมีนกแล มีสองวัยอะไรเงี้ยฮะพอช่วงหลังเห็นเด็กที่โรงเรียน น้องต้นฉบับมีการศึกษาเข้าอนุบาลคุณครูที่โรงเรียนก็เปิดเพลงพี่เบิร์ดเอ่ยเพลงปามี่เอ่ย ในกีฬาสีใครนะ
ฮันนี่ด้วย
ฮันนี่ด้วยเพลงเสือโอ้โห เหมาะกับเด็กไหมนะครับผมก็เลยเอ๊ะทำไมเพลงเด็กไม่เอามา ให้เหมาะกับเด็กเราก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาซึ่งมันก็สืบทอดมาจากการอ่านหนังสือด้วยนะครับ ตอบคำถามที่ทางเจ้าภาพจัดงานว่าให้เตรียมหนังสือที่จะมาบอกว่าชอบเล่ม จิตวิทยาสำหรับเด็กกว่าจะถึงอนุบาลก็สายเสียแล้วเด็กวัยนี้จะมีพฤติกรรมธรรมชาติเป็นแบบไหนแล้วก็อ่านวรรณกรรมคลาสสิกเยาวชน หลายๆเล่มที่ขึ้นชื่อว่าดีนะครับจนจำไม่หวาดไม่ไหวเพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมมาเขียนหนังสือเด็ก คือมาจากหนังสือเล่มไหน
จะให้ไลน์แจ็คมาก่อน
ตอบแบ
ให้เขียนเล่นก่อน
บที่ผมอยากตอบก็คือหนังสือเล่มนั้นมีชื่อว่าต้นฉบับ นะครับหนังสือเล่มนั้นมาจากชีวิตของลูกสาวผมเองผมเลี้ยงเองนะฮะเห็นหน้าตาอย่างนี้ผมช่วยเมียเลี้ยงนะมีความรับผิดชอบนะครับไม่ใช่ไม่มีความรับผิดชอบ นะครับเราเลี้ยงเองเราเรียนรู้ ลูกเองว่าลูกเราชอบแบบไหนลูกเราต้องการแบบไหนบางทีเขียนหนังสือไปตอนนี้ผมมีหนังสือนิทานภาพสำหรับเด็กออกมา121เล่มนะฮะมีชุดสระมีนิทานแสนสนุก อาชีพผมนอกจากจะเขียนหนังสือผมยังมีโอกาสเดินสายไปพูดตามโรงเรียนตามมหาลัยก่อนที่จะมีลูกผมไปคุยกับเพื่อนๆนักเรียนม.ต้นม.ปลายเด็กนักศึกษาพอมีลูกแล้วเจริญขึ้นลดระดับลงมาตั้งแต่อนุบาลประถมอะไรอย่างเงี้ยฮะคุณครูก็เล่าให้ฟังว่าเด็กสมัยนี้อ่อนภาษาไทยเด็กสมัยนี้อ่อนภาษาไทยมากคุณครูพยายามที่จะ go to อาเซียนใช่ไหมฮะ เป็นเน้นภาษาอังกฤษเกินไปจนลืมรากเหง้าของเราเพราะฉะนั้นผมก็เลยหนังสือของผมทั้ง121เล่มเนี่ยผมเขียนเป็นคำคล้องจองมีสัมผัสมีคติสอนใจก็ได้เรียนรู้หลักภาษาไปด้วย กรรมการหลายท่านอาจจะไม่ชอบเอ้ยคำอย่างนี้ใช้ได้ยังไงแต่ว่า ผมทดลองกับลูกคือมีเด็กหญิงต้นฉบับเป็นหนูทดลองแล้วก็ ทำให้เกิดสโลแกนว่าทำศัพท์ยากให้กลายเป็นศัพท์หมู ถ้าถามหรือว่าถ้าใครมีโอกาสมาคุยกับน้องต้นฉบับจะรู้ว่าเด็กเด็กระดับนี้เขาสามารถจะสื่อสารคุยภาษาเดียวกันกับเราได้นะครับผมก็เลยตอบว่าแรงบันดาลใจสำคัญของผมมาจากหนังสือที่ชื่อว่าลูกสาวนี่แหละครับ นะครับ
ก็คือเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจซ้อนแรงบันดาลใจนะคะคือเริ่มจากหนังสือแล้วเอาชื่อหนังสือมาตั้งเป็นชื่อลูกแล้วก็เอาสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมาใช้กับลูกนะคะดิฉันชอบใจคำว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยบางทีเราต้องเอาตัวลูกของเราสิ่งที่เราทำแล้วลูกเราชอบทีนี้ดิฉันอยากจะถามต่อไปค่ะเพราะว่าวันนี้ต้องตั้งใจอยากจะมาขุดคุยนะคะว่าบรรดานักเขียนต่างๆที่เขาผลิตผลงานออกมาเนี่ยเบื้องหลังที่เขาสร้างแรงบันดาลใจรู้แล้วล่ะที่มาเนี่ยว่าเป็นยังไงแต่แรงบันดาลใจของงานเขียนเนี่ยมันออกมายังไงคะ
แรงบันดาลใจมันมีแตกหน่อแตกสายเหมือนกับสายน้ำนะครับมาจากลูกบ้างมาจากสังคมเวลาเราเดินทางไปเจอเด็กๆเด็กๆที่กรุงเทพนั่งชักโครกแต่ว่าเด็กๆที่ผมเดินทางไปเจอหลายๆที่ นั่งส้วมหลุมก็มีส้วมซึมก็มีนั่งส้วมเสร็จออกมาซึมทั้งวันเลยเพราะนั่งส้วมซึมนะฮะ นั่นก็คือเป็นแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งอย่างหนังสือบางเล่ม เขาเขียนขึ้นมาเพื่อลูกสาวเรา วัย3 ขวบแต่ไปต่างจังหวัดอุ้ยคุณครูไปให้เด็กประถมคุณครูไปให้เด็กมัธยมอ่านเลยอะไรเงี้ยนั่นก็คือเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้ผมก็เลยทำโครงการพรวนฝันปันยิ้มเพื่อที่จะทำหนังสือไปมอบให้เด็กที่ด้อยโอกาสในต่างจังหวัดด้วยนะฮะนั่นก็คือ นอกจากเราจะเลี้ยงลูกของเราด้วยความรักส่วนตัวแล้วอีกใจหนึ่งผมมี ด้วยความสัตย์จริงนะครับผมเคยพูดเสมอว่าขณะที่เรารักลูกเราไม่ใช่แค่เรารักลูกเราเท่านั้นเรากำลังรักเด็กทั่วโลกด้วยขณะที่เรากำลังรักเมียเราเราไม่ได้รักเมียเราเท่านั้นเรากำลังรักเมียชาวบ้านด้วยอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเหมือนจะเป็นอุดมการณ์แบบนางงามแต่ว่าผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆกับเด็กนะครับเรายังมีความหวัง กับผู้ใหญ่รุ่นนี้ก็พอมีแต่ว่าความหวังที่เราจะฝากไว้เราก็ฝากไว้โดยการปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ปลูกฝังสิ่งดีๆให้กับเด็กนะครับแล้วอนาคตเราก็จะมีความหวังร่วมกันครับ
ค่ะแล้วดิฉันอยากรู้นะคะคือถามต่อไปเลยเพราะว่าคือกระบวนการคือเราได้แรงบันดาลใจแล้วแต่ขั้นตอนของการทำงานเนี่ยระหว่างการทำงานที่ออกมาเป็นยกตัวอย่างได้ไหมคะมีหนังสือเล่มไหนวันนี้ที่ คุณกุจิพกมาคะ
อันนี้ก็ได้ คนนี้ก็ได้
อย่างเงี้ยเด็กหญิงต้นฉบับนี่แบบว่าเป็นคุณพ่อที่แจ่มมากๆเลยมีเด็กหญิงต้นฉบับ1แล้วก็เด็กหญิงต้นฉบับ2นะคะ
เด็กหญิงต้นฉบับกับครอบครัวอารมณ์ดีก็คือผมจะเอาเรื่องจริงมาวาดเป็นการ์ตูนคนวาดเพื่อนผมประมาณ5 คนแต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเก็บตก มุกของเด็กๆความฝันแบบเด็กๆมาพูดอ่านแล้วจะได้ทั้งรอยยิ้มได้ทั้งความอบอุ่นผมยังเชื่อเสมอว่าความอบอุ่นส่วนตัวเนี่ยก็คือมันจะสามารถแผ่ขยายไปสู่สังคมได้ผมยังเชื่อว่ารอยยิ้มส่วนบุคคลเนี่ยมันจะสามารถ เป็นรอยยิ้มที่สร้างสันติภาพเกิดขึ้นได้นะครับผมก็เลยสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้แต่ว่าผมไม่กล้าที่จะเอาเรื่องราวคนอื่นมาเขียนเพราะผมไม่รู้จักไม่รู้จริงไม่รู้ใจของคนอื่นเท่ากับรู้ใจตัวเองไม่รู้ใจคนอื่นเท่ากับรู้ใจครอบครัวของเราเองแต่ว่าขณะที่เรากำลังเขียนเรื่องราวของครอบครัวเราเองเนี่ยไม่ใช่ว่าเพื่อครอบครัวเราเท่านั้นนะครับอย่างที่บอก การอ่านงาน ส่วนตัวการอ่านงานส่วนตัวของคนอื่นมันจะได้มองย้อนดูตัวเองนะครับ
นะคะก็วันนี้คุณกุจีเตรียมมากี่เรื่องคะเนี่ย
ตามจริงเวลามีแค่นี้ก็คงน่าจะเพียงพอเดี๋ยวพี่ๆคนอื่นไม่ได้พูดผม
อ๋อค่ะ
ถ้าจะให้ผมพูดตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนก็ยังได้ครับ
ดิฉันเชื่อค่ะ
<laughs> ต้นฉบับพูดอะไรไหมลูก
อยากพูดอะไรไหมลูก
ไม่มีอะไรจะพูด
บอกความในใจถึงพ่อไหมลูก
หนูชอบเรื่องหนังสือเล่มไหนของปีปีลูก
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ชื่อเรื่องอะไรคะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้อย่างตอนนี้ที่ผมอ่านงานของคนอื่นเป็นพุทธประวัตินะครับอ่านให้เด็กหญิงต้นฉบับฟัง
พระพุทธเจ้า
พุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ3 คืนต่อกันจนเกิดแรงบันดาลใจตอนนี้ผมกำลังสร้างสรรค์งานอีกชุดหนึ่งชื่อพระพุทธเจ้าเป็นนิทานภาพสี่สีประมาณ100 กว่าหน้าแต่ว่าผมเขียนเป็นร้อยกรองเป็นร้อยกรองที่มีสัมผัสที่ไม่ยากสำหรับเด็กอ่านได้ตั้งแต่แรกเกิดอนุบาลจนถึง มหาลัยครับอันนี้เป็นความภูมิใจที่ผมอยากจะขายของฮะประมาณเดือน2 เดือนข้างหน้ากองทัพต้องเดินด้วยเท้านะครับนักเขียนไม่ได้กินแกลบนะครับนักเขียนต้องขายของขอบคุณครับ
ค่ะเอาละค่ะนะคะขอบคุณมากนะคะมีอะไรอยากจะทิ้งท้ายไหมคะอยากจะบอกใครนะคะศิลปินคนรุ่นใหม่นะคะที่ใครมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นศิลปินแบบคุณกุจีเนี่ยมีอะไรจะไปกระแทกใจซะหน่อยไหมคะ
ผมพูดเสมอนะครับมี5กอแรกกล้ายอมรับตัวเอง ยอมรับตัวเองก่อนที่จะให้คนอื่นมายอมรับเรากล้าที่2ก็คือต้องกล้าฝันฝันไม่ต้องไกลแต่ไปให้ถึงนะครับไปยังไม่ถึงก็อย่าเพิ่งหวั่นไหวฝันอยู่แค่เอื้อมอย่าเพิ่งเอื้อมอย่าเพิ่งท้อใจฉันเป็นกำลังใจแต่เธอใช่ไหมเป็นกำลังสำคัญอย่าลืมว่าพวกเราทุกคนต่างก็เกิดมาเป็นบุคคลสำคัญของโลกนะครับอันที่3ก็คือต้อง กล้าอะไรลูก1กล้ายอมรับตัวเอง2กล้าฝัน3กล้าอ่านนะครับอยากเป็นนักเขียนอยากเป็นศิลปินต้องกล้าอ่านนะครับอ่านหนังสือทุกประเภทเลย ช่วงที่เราอ่านหนังสือเราจะเรียนรู้ ครูพักรักจำไปในตัวเขียนหนังสือไม่ดีแบบกุจีอย่าไปเขียนมันเขียนหนังสือดีๆแบบครูชีวันเขียนแบบไหนอ่านของครูชีวันไปแล้วเราจะเรียนรู้ไปเอง ของกุจีไม่ดีอย่าจดจำได้ว่าโอ้เขียนแบบนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยของคนนู้นดีของครูชีวันดีอ๋อดีแบบนี้ต้องเขียนตามสุดท้ายก็คือต้องกล้าอะไรลูก กล้าอ่านแล้วต้องกล้าเดินทาง
ถ้าเดินทางกำลังจะพูด
กล้าเดินทางไปเสพศิลปะทุกแขนงนะครับศิลปะเป็นแรงบันดาลใจสาดส่องให้กันและกันสุดท้ายก็กล้าเขียนครับเขียนให้ดีด้วยสีดอเด่นดีโดนดังนะครับ เวลามีน้อยนะครับขอบคุณมากครับ
นะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับ